โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม FKLzz นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม PUBG Mobile กันนะครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีแก้บั๊กกระโดดปีนกำแพงหน้าต่างไม่ได้ใน Gameloop patch ใหม่ หนึ่งจุดเจ็ด กันนะครับ มีวิธีการแก้ยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ช่อง FKLzz สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับ พร้อมรับสิทธิพิเศษไปเลยนะครับ มีราคาทั้งหมด สี่ ระดับนะครับ Supporter Level หนึ่ง ยี่สิบ บาทต่อเดือน Supporter Level สอง ห้าสิบ บาทต่อเดือน แอดมิน สามร้อย บาทต่อเดือน วี ไอ พี หนึ่งพัน บาทต่อเดือน แล้วผู้สมัครสมาชิกเวลา Comment ในไลฟ์สดหรือ Comment ที่ใต้คลิป ก็จะมีป้ายผู้สนับสนุนเท่ๆอยู่หลังชื่อนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้อิโมจิที่เรากำหนดไว้ได้นะครับ สมัครกันเยอะๆนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโปรแกรม Gameloop แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม PUBG Mobile เหมือนเช่นเคยนะครับ PUBG Mobile นะครับได้ทำการอัปเดตใหม่ patch หนึ่งจุดเจ็ด เข้ามานะครับทำให้เราเหล่าผู้เล่นใน Gameloop Emulator นะครับมีการบั๊กปุ่มเกิดขึ้นนะครับ ไม่สามารถที่จะกระโดดหน้าต่างกำแพงได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ทำกระโดดกบอยู่แล้วครับจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีแก้กันครับว่าทำยังไงถึงจะทำให้กระโดดปีนหน้าต่างได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้กันเลยครับ อย่างแรกครับเดี๋ยวเราไปที่เชียร์ปาร์กก่อนนะครับ เราจะได้ไปทดสอบกันให้เห็นภาพเลยครับว่าเวลาเราปีนเราจะสามารถปีนกำแพงหน้าต่างได้หรือเปล่า Let's go เดี๋ยวไปเจอกันในเชียร์ปาร์คเลยครับ โอเคครับทุกคนนะตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ในสนามฝึกซ้อมนะครับ เมื่อกี้เข้าไปในเชียร์ปาร์คนะครับแลดูวุ่นวายมากครับทุกคนเสียงมันดังด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำในสนามฝึกซ้อมแทนแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปทำการปีนหน้าต่างปีนกำแพงก่อนนะครับว่าตอนนี้มันยังบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราวิ่งไปที่บ้านตรงนั้นกันเลยนะโอเคครับทุกคนนะตอนนี้เราก็อยู่หน้ากำแพงแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำการปีนดูนะครับว่าจะปีนได้หรือเปล่านะวิ่งไปแล้วก็ปีนนะ อ่ะทุกคนดูนะ ตอนนี้ผมกด spacebar แบบรัวๆย้ำๆนะฮะไม่สามารถที่จะปีนได้นะครับตัวละครนี่แบบนิ่งไปเลย กระโดดไม่ได้นะครับปีนไม่ได้เลยอ่าเดี๋ยวเราลองถอยห่างออกมาจากกำแพงนะ ตอนนี้ผมกระโดดได้นะแต่เวลาไปใกล้ปุ๊บ อ่าไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราลองไปที่หน้าต่างบ้านดูนะครับ อ่าเป็นเหมือนกันเลยครับทุกคนนะ ไม่สามารถที่จะปีนหน้าต่างได้นะครับและกระโดดไม่ได้เลยนะครับอ่าตอนนี้กระโดดได้แล้วอ่าปีนได้แล้วทุกคนเหมือนแบบเราต้องถอยห่างแบบไม่ชิดกำแพงเกินไปนะครับหรือว่าไม่ชิดขอบหน้าต่างเกินไปนะมันถึงจะปีนได้นะครับอ่าแบบนี้เลย เราต้องกด spacebar ก่อนที่จะข้ามนะมันเลยเป็นข้อเสียนะเวลาเราเล่นอยู่ในแมตช์นะครับเราจะหนีศัตรูหรือว่าหลบหลังกำแพงแบบนี้เราหลบไม่ได้นะครับเราโดนยิงตายนะแบบนี้ถือว่าเป็นข้อเสียเปรียบเลยนะครับวิธีการแก้ง่ายๆเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้นะครับสำหรับใครที่ทำกระโดดกบอยู่แล้วปัญหานี้จะไม่มีเลยนะครับโอเคให้เราไปที่ฟันเฟืองก่อนนะครับ ให้เราทำการแสดงปุ่มทั้งหมดบนหน้าจอก่อนนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรถึงปีนไม่ได้กระโดดไม่ได้นะฮะไปที่หัวข้อควบคุมนะไปที่ตั้งค่านะครับอ่าแล้วให้ทุกคนมาที่แผนนะครับปกติแผนผมจะแนะนำให้ทุกคนเลือกเป็นแผนสองนะเพราะมันเป็นแผนปกติของเล่นในคอมนะแผนหนึ่งมันจะเป็นของโทรศัพท์นะแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบในแผนหนึ่งให้ดูนะครับเพราะผมไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับแผนสองที่ผมตั้งไว้นะเดี๋ยวผมให้ดูแผนสองที่ผมตั้งไว้ก่อนนะ แผนสองที่ผมตั้งไว้ก็จะประมาณนี้เลยพอดีผมปรับความโปร่งใสอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปตั้งค่าปุ่มต่างๆแยกไว้ให้อีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้แผนหนึ่งในการทดสอบให้แล้วกันนะครับทุกคนนะพอทุกคนมาที่แผนควบคุมปุ่มนะครับทุกคนไม่ต้องไปตั้งอะไรเพิ่มเติมนะครับให้ทุกคนกดแค่บันทึกรอบเดียวพอฮะแล้วกดออกฮะพอเรากลับมาที่หน้าเกมนะครับพวกปุ่มต่างๆมันก็โชว์ขึ้นหน้าจอทำให้เราสังเกตอาการง่ายนะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะปีนกำแพงนะ อ่าทุกคนเห็นไหม อันนี้ผมชิดกำแพงแล้วผมกด spacebar รัวๆแล้ว แต่ตัวที่บนหน้าจอเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นรูปปีนนะครับ แต่มันไม่ปีนให้ อ่า มันเป็นสีเหลืองค้าง คือมันเป็นบั๊กของ patch ใหม่นะครับ มาเลยปีนไม่ได้นะครับ แต่ผมว่าตัวเกมอีกไม่นานมันก็จะแก้ให้นะครับ แต่วันนี้เราจะทำการแก้บั๊กกันเองก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราลองถอยออกจากกำแพงนะครับ แล้วตัวปุ่มมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันจะเป็นปุ่มกระโดดแทนนะครับ กระโดดได้นะ พอเราชิดกำแพงนะครับ มันจะเป็นปีนนะครับ อ่า มันจะเป็นบั๊กนะ วิธีแก้ง่ายๆนะทุกคนนะ แบบสูตรผมเลยนะ ให้เราไปที่ฟันเฟืองนะครับ ไปที่หัวข้อการควบคุมขั้นสูงนะครับ ให้เรามาที่หัวข้อฟีเจอร์นะครับ มาตรงที่หัวข้อกระโดดปีนนะครับ ตอนนี้หัวข้อกระโดดปีนมันปิดอยู่นะครับ ให้เราทำการเปิดนะครับ แล้วพอเรากลับมาที่หน้าเกมนะครับ ตัวกระโดดปีนมันจะแยกกันครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะทำการกระโดดให้ดูก่อนนะฮะ ตอนนี้กระโดดได้นะฮะ แต่เราปีนไม่ได้ทุกคน ให้ทุกคนไปที่ฟันเฟืองนะครับ ไปที่หัวข้อควบคุมนะ ไปที่ตั้งค่านะฮะ แล้วมาที่ตรงนี้เลย มาตัวที่ปีนนะ แล้วให้เรากดคลิกทีหนึ่งนะครับ ให้ทำการเลื่อนมาทับกันนะ ให้มันมินมินนิดนึง อ่า ให้มาทับกันแบบนี้ แล้วให้เราทำการกดบันทึกหนึ่งทีครับ แล้วกดออกฮะ แล้วทุกคนลองไปชิดกำแพงดูนะฮะ แล้วกด spacebar หนึ่งทีฮะ เป็นไงครับทุกคน มีแค่นี้เลยการแก้บั๊กง่ายมาก เดี๋ยวเราไปที่หน้าต่างบ้านดูนะครับ แล้วกด spacebar ดูนะ เป็นไงทุกคน ง่ายมากๆเลย อ่า วิ่งไปปกติ ข้ามได้เลย ปกติ ข้ามปุ๊บ ยิง อ่า ไม่มีปัญหาเลยครับทุกคนจบเลย แค่นี้นะครับ เราก็จะไม่เสียเปรียบศัตรูได้แล้วทุกคนนะ เราสามารถที่จะกระโดดปีนอิสระเลย
Okay.
ได้เหมือนเดิมเลยปกตินะครับ สำหรับใครที่ไม่ต้องการรอให้ตัวเกมอัปเดตแก้บั๊กก็ใช้แบบนี้ไปตลอดก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย กระโดดปีนได้ปกติเลยนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะแก้บั๊กกระโดดปีนกำแพงหน้าต่างไม่ได้ใน patch ใหม่ หนึ่งจุดเจ็ด ใน Gameloop ได้แล้วนะครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกด Like กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ